สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณค่ะ จุดประสงค์ก็เพื่อพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณนั่นเองค่ะ บนหน้าจอนะคะมีโจทย์การคูณอยู่ 3 ข้อด้วยกันนักเรียนหาผลคูณซิ5คูณ8ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็ใช้วิธีการท่องสูตรคูณใช่ไหมคะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50นักเรียนคะผลคูณที่ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลง ผลคูณที่ได้มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะจาก 40 เป็น 45 แล้วก็เป็น 50 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนที่มาคูณกับ 5 เพิ่มขึ้นหรือลดลงนักเรียนสังเกตนะคะตอนแรกเลย5คูณ8ใช่ไหมคะแล้วก็5คูณ9เพิ่มขึ้นจาก8ใช่ไหมคะแล้วก็5คูณ10นะจำนวนที่มาคูณกับ5เนี่ยคือ8 9แล้วก็10มันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะจาก8เป็น9จาก9เป็น10นั่นเองนักเรียน3คูณ5 3คูณ6 3คูณ7 3คูณ5ได้15 3 6 18 3 7 21ผลคูณที่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะผลคูณเพิ่มขึ้นนะจาก15เป็น18จาก18เป็น21นะคะจำนวนที่มาคูณกับ3เพิ่มขึ้นหรือลดลงจำนวนที่มาคูณกับ3ก็มี5 6แล้วก็7มันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะระหว่าง8คูณ4กับ8คูณ9ผลคูณใดมากกว่าระหว่าง8คูณ4กับ8คูณ9นะคะให้นักเรียนใช้วิธีการสังเกตเนาะบางโจทย์เนี่ยเราไม่ต้องท่องสูตรคูณเพื่อหาคำตอบมาเปรียบเทียบกันเลยนักเรียนเห็นโจทย์ปุ๊บนักเรียนต้องสังเกตเลยนะคะการเปรียบเทียบเนี่ยนักเรียนดูตัวหน้าเนี่ยเป็นเลขอะไรคะเป็นเลข8เหมือนกันใช่ไหมคะเป็นเลข8เหมือนกันเราก็ต้องมาดูตัวหลังเครื่องหมายคูณเป็นเลข4กับเลข9 การคูณด้วยจำนวนที่มากกว่า ผลคูณมันก็จะต้องเป็นยังไงคะ มากกว่าตามไปด้วย ดังนั้นเนี่ยเราตอบได้เลยว่า8คูณ9เนี่ยมันมีผลคูณมากกว่า8คูณ4เพราะ9มากกว่า4นั่นเอง เห็นไหมคะ เราจะตอบว่า8คูณ9มากกว่า เพราะ9เนี่ยมันมากกว่า4 11คูณ5กับ6คูณ11ผลคูณใดน้อยกว่า นักเรียนเราไม่ต้องท่องสูตรคูณเลยนะคะ ให้สังเกต 11คูณ5กับ6คูณ11มีเลข11ที่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราให้ดูตัวเลขอีกหนึ่งตัวคือระหว่างเลข5กับเลข6เขาถามว่าผลคูณใดน้อยกว่าก็ต้องเอาตัวคูณที่มันเป็นยังไงน้อยกว่า อะไรน้อยกว่าล่ะระหว่าง5กับ6 5น้อยกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ตอบว่า11คูณ5มีผลคูณน้อยกว่า6คูณ11เพราะ5น้อยกว่า6นั่นเองค่ะ9คูณ3กับ12คูณ5ผลคูณใดน้อยกว่า ระหว่าง9คูณ3กับ12คูณ5นะคะ เราสังเกตว่าข้อนี้ไม่มีตัวเลขใดๆเหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง4จำนวนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เราก็สังเกตค่ะ มาดูค่ะ ดูที่ ตัวตั้งเนาะ9น้อยกว่า12มีเลข9กับ12ใช่ไหมคะ9มันน้อยกว่า12เนาะ แล้วตัวคูณค่ะ มีเลข3กับเลข5นะคะ แล้ว3มันก็เป็นยังไงกว่า5คะมันน้อยกว่า5นะคะ คือบรรทัดบนเนี่ยน้อยกว่าทั้งตัวตั้งตัวคูณเลย ดังนั้นเราก็จะตอบได้เลยว่า9คูณ3เนี่ยมีผลคูณน้อยกว่า12คูณ5 32คูณ5กับ92คูณ8ผลคูณใดมากกว่า32คูณ5กับ92คูณ8นะคะ ไม่มีตัวเลขใดซ้ำกันเลยเนาะ4จำนวนนี้ นักเรียนดูที่จำนวนที่เป็นตัวตั้งของทั้งสองโจทย์นี้นะคะ ก็คือ32กับ92 32กับ92เนี่ยอะไรมากกว่า92มากกว่า32นะคะ ดังนั้นไปดูที่ตัวคูณซิมี5กับ8 5กับ8นักเรียนสังเกต5กับ8อะไรมากกว่า8มากกว่า5เนาะนี่ค่ะก็จะได้92มากกว่า32นะแล้วก็8เนี่ยมันมากกว่า5ด้วยนะคะ92น่ะคือบรรทัดล่าง8ก็คือบรรทัดล่างดังนั้นนักเรียนคิดซิว่าโจทย์ไหนได้ผลคูณมากกว่า ก็ต้องตอบว่า 92 คูณ 8 มีผลคูณมากกว่า 32 คูณ 5 นั่นเองค่ะ เพราะว่า 92 เนี่ยมันก็มากกว่า 32 เนาะ แล้ว 8 เนี่ยมันก็มากกว่า 5 อีกนะคะ ดังนั้นผลคูณมันก็ต้องมากกว่าตามไปด้วยค่ะ เรามาเล่นเกมกันค่ะนักเรียน ข้อ 1 เป็นการเปรียบเทียบนะคะว่า 60 คูณ 4 มันมากกว่าหรือน้อยกว่า 80 คูณ 5 ตอบอะไรคะ นักเรียนดูที่ตัวตั้ง 60 ระหว่าง 60 กับ 80 80 ก็ต้องมากกว่าใช่ไหมไปดูหลังเครื่องหมายคูณ ระหว่าง 4 กับ 5 5 มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นด้านบนมันจะต้องเป็นยังไงกว่าเนี่ย ต้องตอบว่าอะไรลูก น้อยกว่านะคะ ไปดูข้อ 2 ค่ะ 9 คูณ 19เป็นยังไงกว่า 7 คูณ 8 คะ ดูที่หน้าเครื่องหมายคูณสิ 9 กับ 7 9 เนี่ยมากกว่าเนาะ 19 กับ 8 19 ก็เป็นยังไง มากกว่า ดังนั้นตอบมากกว่าค่ะ ดูที่ข้อ 3 นะคะ 5 คูณ 37ระหว่าง 5 คูณ 37 นะคะ กับ 73 คูณ 5นักเรียนดูให้ดีนะคะ มีเลข 5 เหมือนกันแล้ว มีเลข 5 เหมือนกันก็ต้องดูอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ ระหว่าง 37 กับ 73 ดูให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันนะ มันสลับที่กันอยู่นะ 37 กับ 73 37 มันเป็นยังไงกว่า 73 คะ มันน้อยกว่า เราก็ต้องตอบน้อยกว่าไปด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ 47 คูณ 7 กับ 6 คูณ 38 นักเรียนตอบว่าอะไรดี นักเรียนมาเปรียบเทียบจำนวน 2 หลักนะคะ47 กับ 38 เนี่ย ระหว่าง 47 กับ 38 47 มันก็เป็นยังไงกว่า 47 ก็มากกว่านะคะ ต่อจากนั้นมาเปรียบเทียบ 1 หลักบ้าง ระหว่าง 7 กับ 6 อะไรมากกว่า 7 ก็มากกว่าอีก ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ 47 คูณ 7 มากกว่า 6 คูณ 38 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ 90 คูณ 6 มากกว่าหรือน้อยกว่า 3 คูณ 84 นักเรียนดูที่ตัวเลข 2 หลักค่ะ ด้านบนนะคะ 90 ด้านล่าง 84 ระหว่าง 90 กับ 84 อะไรมากกว่า 90 มากกว่านะ ต่อไปดูตัวเลข 1 หลักค่ะ 6 กับ 3 อะไรมากกว่าล่ะ 6 ก็มากกว่า ดังนั้น 90 คูณ 6 เป็นยังไงกว่า 3 คูณ 84 คะ มากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 5 คูณ 55 มากกว่าหรือน้อยกว่า 66 คูณ 6 นักเรียนตอบอะไรคะ ดูตัวเลข 2 หลัก 55 กับ 66 55 ก็น้อยกว่า 66 ใช่ไหมคะ ดูตัวเลข 1 หลักค่ะ ระหว่าง 5 กับ 6 5 ก็เป็นยังไง น้อยกว่า 6 ดังนั้นเราก็ตอบว่าน้อยกว่าค่ะ ค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเราสามารถบอกได้ว่าผลคูณของจำนวน2จำนวนใดมีค่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันหรือเท่ากันเนี่ยโดยไม่ต้องหาผลคูณของ2จำนวนเลยนะคะเราก็ใช้วิธีการสังเกตนั่นเองว่าจำนวนใดมันมากกว่าแล้วจำนวนใดมันน้อยกว่านะคะเราก็จะเปรียบเทียบกันได้โดยไม่ต้องใช้วิธีการหาคำตอบหาผลคูณเลยนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะในหน้า181และ182ค่ะ มาเริ่มที่หน้า181นะคะการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณนะคะข้อที่1คำชี้แจงเขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่าสังเกตดีๆโจทย์ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่1ค่ะ ระหว่าง61คูณ2กับ61คูณ5ค่ะเราก็ต้องเปรียบเทียบว่า61คูณ2เนี่ยมันเป็นยังไงกว่า61คูณ5นะคะ นักเรียนก็มาดูตัวเลข2หลักนะคะด้านหน้าตัวตั้ง61กับ61เหมือนกันเลยดังนั้นยังเปรียบเทียบไม่ได้ไปดูตัวคูณค่ะก็คือ2กับ5 2มันเป็นยังไงกว่า5คะ มันน้อยกว่าดังนั้นเครื่องหมายตรงนี้ก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าตามไปด้วยนะคะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะ จุดน้อยๆจะหันไปทาง นี่นะคะหันไปทางด้านที่น้อยกว่านะคะ จุดที่อ้ากว้างมากๆเนี่ยจะหันไปทางจำนวนที่มีผลการคูณมากกว่า ไปดูข้อที่2ค่ะ ระหว่าง5คูณ32มันเป็นยังไงกว่า3คูณ32นักเรียนดูที่ ตัวเลข1หลักก่อนก็ได้ระหว่าง 5คูณ3 5คูณ3เนี่ย5มันเป็นยังไงกว่า3คะ5มันมากกว่าใช่ไหมคะ ไปดูที่ตัวเลข2หลัก ระหว่าง32กับ32มันเป็นยังไงกันเลยมันเท่ากันเลยดังนั้นอันนี้เปรียบเทียบไม่ได้ก็ต้องไปดู ตัวเลข1หลักเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้เป็นว่า5มันมากกว่าใช่ไหมคะดังนั้น5คูณ32ก็มากกว่า3คูณ32นั่นเองค่ะเครื่องหมายมากกว่านะนี่เห็นไหมคะด้านที่อ้ากว้างมากเนี่ยก็จะหันมาทาง ผลคำตอบที่มากกว่า ต่อไปข้อที่3ค่ะ27คูณ6เป็นยังไงกว่า5คูณ27ดูตัวเลข2หลักค่ะ27กับ27เหมือนกันเปรียบเทียบยังไม่ได้มาดูตัวเลข1หลัก6กับ5 6เป็นยังไงกว่า5คะ6มากกว่า5ดังนั้น เราก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่ามาด้วยนะคะเพราะ27คูณ6มันมากกว่า5คูณ27นั่นเอง มากกว่าเห็นไหมคะด้านอากว้างมากเนี่ยหันไปทางจำนวนคำตอบที่มากกว่า ต่อมา ข้อที่4ค่ะ4คูณ54เป็นยังไงกว่า54คูณ4นักเรียนดูตัวเลข1หลักค่ะมี4กับ4เท่ากันเลย ต่อไปตัวเลข2หลัก54กับ54ก็เท่ากันอีกแค่สลับที่การคูณดังนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อที่5ค่ะ8คูณ31เป็นยังไงกว่า8คูณ39นักเรียนก็ดูตัวเลข1หลักค่ะระหว่าง8กับ8มันเป็นยังไงกันคะเท่ากันยังเปรียบเทียบไม่ได้มาดูที่31ค่ะ31กับ39 31เป็นยังไงกว่า39น้อยกว่าดังนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าไปด้วยเพราะ8คูณ31มันน้อยกว่า8คูณ39นะคะเห็นไหมมุมน้อยๆจะหันไปด้านน้อยนะคะ ต่อมาข้อที่6ค่ะ ระหว่าง60คูณ5เป็นยังไงกว่า40คูณ3นักเรียนดูตัวเลข2หลักค่ะ ระหว่าง60กับ40 60ก็มากกว่าใช่ไหมคะมาดูตัวเลข1หลักค่ะ ระหว่าง5กับ3 5ก็มากกว่าดังนั้น60คูณ5ก็ต้องมากกว่า40คูณ3ไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะตัวที่ R กว้างมากๆ R มากหันไปทาง มากกว่านะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ2คูณ89มันเป็นยังไงกว่า2คูณ98ดูตัวเลข1หลักก่อนระหว่าง2กับ2มันเท่ากันยังเปรียบเทียบไม่ได้เราก็ไปดูตัวเลข2หลักค่ะ89กับ98 89มันเป็นยังไงกว่า98มันน้อยกว่านักเรียนใส่น้อยกว่านะคะสังเกตให้ดี89กับ98ไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันนะมันสลับที่กันเนาะ89น้อยกว่านะคะ แล้วข้อที่8ค่ะ7คูณ74เป็นยังไงกว่า4คูณ47นักเรียนดูตัวเลข1หลักค่ะ7กับ4 7เป็นยังไงกว่า7มากกว่านะคะ มาดูอีกจำนวนหนึ่ง2หลักค่ะ74กับ47 74ก็มากกว่าดังนั้น เราตอบได้เลยว่า7คูณ74มากกว่า4คูณ47นั่นเองค่ะไม่ต้องคำนวณเลยนะคะ คำชี้แจงนะคะเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะสังเกตดีๆโจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบให้เลือกคำตอบเพียงจำนวนเดียวนะคะ ข้อที่1 15คูณ2อันนี้เครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่า15คูณจำนวนใดๆ เครื่องหมายน้อยกว่าแสดงว่าฝั่งนี้มันต้องน้อยกว่าฝั่งขวาจะต้องมากกว่านะคะเราก็ต้องดู ตัวเลข2หลักนะคะ15กับ15เหมือนกันนะ ตัวเลข1หลัก2กับจำนวนอะไรก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่าฝั่งเนี้ยเราต้องทำให้มัน มีผลคูณที่มันมากกว่าดังนั้นเราก็ต้องใส่ตัวเลขเนี่ย ที่มันต้องมากกว่า2ด้วยเพราะว่าถ้าเราใส่2มันก็จะเท่ากันใช่ไหมคะถ้าใส่1มันก็จะน้อยกว่าฝั่งซ้ายอีกเราต้องทำให้มันมากกว่าคือเราต้องเติมจำนวนที่มากกว่า2ก็คือ3 4 5เป็นต้นไปได้หมดเลย นักเรียนก็เลือกเติมมา1จำนวนนะคะจำนวนอะไรก็ได้ ข้อที่2ค่ะ7คูณ44มากกว่า4คูณจำนวนใดๆนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะต้องเป็น จำนวนที่มากกว่านะคะเพราะว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่านะส่วนฝั่งขวาก็จะต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่านักเรียนก็ดู ตัวเลข1หลักนะคะ7กับ4เนี่ยเห็นไหม7กับ4 4มันก็น้อยกว่า7นะคะ ดูตัวเลข2หลักบ้างดังนั้น44ถ้าฝั่งขวาเราเขียน2หลักเราก็น่าจะต้องเขียนให้มันน้อยกว่าไหมคะ น้อยกว่า44นะคะ คุณครูก็เขียนไปเลย3เขียนเลขอะไรก็ได้ค่ะนักเรียนที่มันน้อยกว่า44นะคะ จริงๆถ้าตอบ 44 เลยอ่ะก็ยังถูกอยู่นะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัว1หลักเนี่ยมันน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ วิธีการสังเกตนะคะมันจะมีหลากหลายจุดสังเกตนะคะแต่ที่มันง่ายที่สุดน่ะนักเรียนก็ดูเลยว่า ในเมื่อ4กับ7เนี่ย4มันน้อยกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะเติม แล้ว44กับจำนวนใดๆนักเรียนก็อาจจะเติมให้มันน้อยกว่าไปอีกก็ได้หรือจะเติม44ก็ได้นะคะ ข้อที่3นะคะ4คูณจำนวนใดๆน้อยกว่า7คูณ31นักเรียนดูนะคะฝั่งซ้ายมันจะต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาดู4กับ7 4ก็น้อยกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้น จำนวนใดๆกับ31เราก็น่าจะต้องเติมให้จำนวนเนี้ย2หลักตรงเนี้ยมันเป็นยังไงคะ น้อยกว่าเนาะน้อยกว่า31อ่ะจะเติมอะไรก็ได้นะคะ ครูก็เติม2ก็ได้ ต่อไปข้อที่4ค่ะ จำนวนใดๆคูณ2น้อยกว่า87คูณ2จำนวนใดๆคูณ2น้อยกว่า87คูณ2นะนักเรียนสังเกต เลข2มีเลข2ซ้ำกันอยู่แล้วดังนั้นนักเรียนก็ต้องดูอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่า87นะคะมันถึงจะผลคูณน้อยกว่า นักเรียนก็เติมอะไรก็ได้80ก็ได้นะคะ ข้อที่5ค่ะ6คูณ23มากกว่าจำนวนใดๆคูณ23มี23เหมือนกันอยู่แล้วค่ะดังนั้นอีกจำนวนหนึ่งนักเรียนก็ต้องเติมให้มันเป็นยังไง เนี่ยเครื่องหมายนี้คือมากกว่าฝั่งซ้ายต้องมากกว่าฝั่งขวาต้องน้อยกว่าดังนั้นนักเรียนก็ต้องเติมให้มันน้อยกว่า6นะคะเติมอะไรก็ได้คุณครูเติม5ลงไป ต่อมาข้อที่6ค่ะ51คูณ9เท่ากับ9คูณจำนวนใดๆนะ มีเลข9อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องเติมจำนวน51นะคะเพราะว่ามันเท่ากันเครื่องหมายเท่ากับนะเราก็สลับที่การคูณเฉยๆนะ ข้อที่7ค่ะ74คูณ5น้อยกว่า จำนวนใดๆคูณกันเราก็ต้องทำฝั่งขวาเนี่ยให้มันมากกว่าเนาะ นักเรียนก็ดูค่ะนักเรียนก็อาจจะเติม74คูณ6ก็ได้ก็มากกว่าแล้วนะคะ ข้อที่8นะคะ82คูณจำนวนใดๆมากกว่า82คูณจำนวนใดๆมันมี82แล้วตัวเลข2หลักเหมือนกันเพียงแต่นักเรียนเติมตัวคูณนะคะให้ฝั่งซ้ายนำมากกว่าดังนั้นฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นตัวเลขที่มากกว่าตามไปด้วย ครูก็เติม5กับ4ก็ได้ค่ะ ดูหน้า182นะคะข้อที่3เติมคำตอบอย่างน้อย3คำตอบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะเขียนจำนวน2จำนวนคูณกันที่มีผลคูณมากกว่า12คูณ3ก็ต้องหามาอย่างน้อย3คำตอบนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะเขียนจำนวน2จำนวนคูณกันที่มีผลคูณเท่ากับ50นักเรียนลองนึกซิว่ามีจำนวนใดคูณกันแล้วมันได้เท่ากับ50บ้าง อย่างเช่น1คูณ50เนี่ยก็ได้50แล้วมีอะไรอีกคะ นักเรียนก็ต้องคิดนะคะว่ามีจำนวนใดบ้าง คุณครูก็เติม1คูณ50 2คูณ25 5คูณ10เนี่ยและ5คูณ10ก็ตอบ3คำตอบใช่ไหมคะ ข้อที่2เขียนจำนวน2จำนวนคูณกันที่มีผลคูณมากกว่า25ผลคูณมากกว่า25เนี่ยง่ายมากนะคะนักเรียนก็อาจจะเอา 25ตั้งเลยก็ได้เอา25คูณ2ก็มากกว่าแล้วคูณ3ก็มากกว่าอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ25คูณ2 25คูณ3และ26คูณ2เนี่ยมากกว่าหมดเลย ข้อที่3ค่ะเขียนจำนวน2จำนวนคูณกันที่มีผลคูณน้อยกว่า3คูณ49ทำยังไงล่ะให้มันน้อยกว่านักเรียนสังเกตง่ายๆจากความรู้ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะนักเรียนก็อาจจะลดเลข3ให้มันน้อยลงหรือลด49ให้มันน้อยลงไปใช่ไหมคะ อาจจะเขียน49คูณ2 49คูณ1และ3คูณ0ก็ได้นะคะ มันจะมีหลากหลายคำตอบค่ะนักเรียนก็เลือกตอบมาอย่างน้อย3คำตอบนะคะ ข้อที่4เขียนจำนวน2จำนวนคูณกันที่มีผลคูณน้อยกว่า61คูณ7แต่มากกว่า50คูณ2นักเรียนน้อยกว่า61คูณ7แต่มากกว่า50คูณ2น้อยกว่านักเรียนก็เป็นยังไงคะไปลดตัวไหน ลดตัวตั้งก็ได้ลดตัวคูณก็ได้นะคะลดไป ลดจาก61ลดจาก7เนี่ยแต่61เนี่ยไม่ให้ลดถึง50ใช่ไหมคะมันก็ไม่มากกว่าไม่น้อยกว่าแหละ7ก็ลดไปไม่ให้ถึง2อย่างเงี้ยง่ายๆนะคะวิธีการคิด คุณครูก็เติมเป็น50คูณ3ก็ได้50คูณ4หรือ50คูณ5ก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะมีแนวคิดที่หลากหลายแตกต่างไปจากครูก็ได้นะคะ เนาะเพราะว่ามันมีวิธีการคิดหาหลายวิธีด้วยกัน นักเรียนอาจจะ เขียนเป็นอะไรล่ะ 60คูณ 60คูณ7ก็ได้ หรือว่า 60คูณ4ก็ได้นะ ก็จะถูกหมด เพราะว่าผลคูณที่น้อยกว่า 61คูณ7แต่มากกว่า 50คูณ2นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ